สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด นะครับ นี่คือ Galaxy Z Fold ที่เป็นจอพับรุ่นใหม่ล่าสุดจากทาง Samsung มาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของความบางนะที่รอบนี้ Samsung บอกเลยว่าเขาทำจอพับที่บางที่สุดเท่าที่เคยทำมานะครับ ในการใช้งานจริงจะส่งผลต่อการใช้งานมากน้อยแค่ไหน แล้วนอกเหนือจากความบางมีอะไรน่าสนใจเพิ่มเติมบ้างก็ไปรับชมจากในรีวิวได้เลยครับเราจะเริ่มรีวิวกันที่ส่วนแรกสุดคือดีไซน์ของตัวเครื่องนะครับ นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่มาแบบเห็นผลที่สุดของตัว Samsung Galaxy Z Fold นะครับในรุ่น Z Fold เจ็ด นี้ คือถ้ารุ่นก่อนหน้านะครับถ้าเกิดว่าใครเคยใช้ตั้งแต่ Z Fold ห้า Z Fold หก มาเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงทีละนิดทีละนิด แต่พอเป็น Z Fold เจ็ด เนี่ยนะครับ เราจะเห็นเลยว่าตัวเครื่องเนี่ยมันมีทั้งความบาง มีทั้งความเบามากๆนะครับ เอาในเรื่องของการที่มันพับหน้าจอก่อนละกัน ถ้าพับหน้าจอเนี่ยนะครับความหนาของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องคือ สองร้อยสิบห้า กรัม นั่นคือขนาดอยู่ในระดับเกณฑ์ของสมาร์ทโฟนบาร์ท้ายปกติเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆที่ Samsung ทำได้บางขนาดนี้นะครับ แล้วเมื่อกางออกมานะครับ เมื่อกางออกมาเนี่ยสิ่งที่เราพบก็คือเรื่องของความบางนะครับ จะเหลือเพียง สี่จุดสอง มิลลิเมตร อยู่ในระดับต้นๆของมือถือจอพับเลยนะครับ เรียกว่าสู้กับพับจากจีนได้สบายๆเลยสำหรับตัวดีไซน์ของ Galaxy Z Fold เจ็ด นะครับในแง่ของการดีไซน์โดยรวมเนี่ยก็ยังคง iconic design เหมือนตัว Samsung Galaxy รุ่นบนๆอยู่ก็คือจะเน้นความเป็นเหลี่ยมเป็นสันนะครับในเรื่องของตัวกล้องหลังโมดูลกล้องนูนขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่ามีการอัปเกรดตัวโมดูลกล้องนะครับกล้องหลักเป็น สองร้อย ล้านพิกเซลแล้วแล้วก็มีเรื่องของตัวเลนส์ tele ที่มันซูมได้ไกลขึ้นแล้วก็มีตัว ultra wide ที่สามารถถ่ายกว้างได้นะครับความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการดีไซน์อีกหนึ่งอย่างของ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด เนี่ยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านะครับจะอยู่ที่ตัวแผงหน้าจอด้านในนะครับกับตัวสัดส่วนหน้าจอโดยรวมเอาเริ่มที่สัดส่วนหน้าจอก่อนนะครับสัดส่วนหน้าจอเนี่ยเอาจอข้างนอกนะครับเมื่อก่อนเนี่ยตัว ซี โฟร์ เนี่ยใครเคยใช้มาจะทราบกันดีว่าสัดส่วนหน้าจอมันค่อนข้างแปลกประหลาดนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่รันแอปเนี่ยมันจะเกิดอาการว่าบางทีแอปมันดูแบบยืดๆหรือบางทีเราเปิดพวกแอปโซเชียลเนี่ยจะเห็นว่ามันตัดบรรทัดค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันแคบแล้วมันยาวนะครับในรอบนี้เองหน้าจอด้านนอกเนี่ยเป็นสัดส่วนแบบ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า แล้วนะครับก็คือเป็นสัดส่วนของมือถือบาร์ท้ายปกติเลย แล้วเมื่อกางออกมานะครับก็จะพบว่ามันเป็นหน้าจอขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับเป็นหน้าจอขนาด แปด นิ้ว ซึ่งก็ถือว่าเป็นหน้าจอสำหรับสมาร์ทโฟน Galaxy ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ Samsung เคยทำมาเช่นกันนะครับจุดสังเกตแรกที่เป็นความเปลี่ยนแปลงคือในเรื่องของตัวหน้าจอด้านในเนี่ย แต่เดิมนะครับตั้งแต่ โฟร์ หก โฟร์ ห้า เนี่ยเขาจะใช้หน้าจอที่มีกล้องซ่อนอยู่ใต้หน้าจอนะครับตัวกล้องใต้หน้าจอตอนนั้นความละเอียดมันคือ สี่ ล้าน ซึ่งมันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือโอเคแหละมันเต็มจอจริงเวลาที่แสดงผลแต่ว่าเวลาใช้เซลฟี่เนี่ยนะครับคุณภาพของกล้องที่เป็นกล้อง under display เนี่ยยังไม่สามารถที่จะใช้ในการเซลฟี่จริงจังได้มันจะแบบมีความเป็นวุ้นๆหน่อยแล้วก็ความละเอียดน้อยมาก Samsung ก็เลยตัดปัญหาซะยอมใส่กล้องที่เป็นเหมือน Infinity O เข้าไปแทนนะครับก็ได้กล้องหน้าที่อยู่ข้างในจอเนี่ยที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตัดลดไปก็คือเรื่องของตัวแผง Digitizer นะครับที่เอาไว้รองรับปากกา S Pen นั่นหมายความว่า Galaxy Z Fold เจ็ด นะครับ ตัวนี้กางออกมาก็จะไม่สามารถใช้งาน S Pen ได้แล้วนะครับ คือ S Pen เนี่ยมันเป็นปากกาที่ตัวแผงวงจรอ่ะมันอยู่ใต้หน้าจอนะครับ มันจะใช้ตัวหัวปากกา S Pen ในการปลดประจุเท่านั้นเอง ซึ่งก็เลยข้อดีคือปากกา S Pen ส่วนใหญ่มันจะไม่ต้องชาร์จไฟนะครับ ทีนี้ด้วยความที่ Samsung ต้องการทำให้ตัวหน้าจอมันบางลงนะครับ แล้วก็ต้องการให้ ตัวน้ำหนักอะไรพวกนี้มันลดลงด้วย ก็เลยจำเป็นต้องตัดแผง digitizer ออกไป แล้วก็เป็นการตัดตัวปากกา S Pen ออกไปเลย ซึ่ง Samsung เองเขาก็ให้เหตุผลว่า เขาไปสำรวจข้อมูลมาแล้วนะครับ จากผู้ใช้ทั้งหมดเนี่ยมีคนใช้ S Pen ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นก็เลยตัดทิ้งไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วคนที่เลือกใช้แน่นอนว่าต้องมีความผิดหวังเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้ทางแก้คืออะไรนะครับ ทางแก้มันคง ทำอะไรไปมากกว่าการที่แบบอ่ะเซ็นด้วยนิ้วแทน หรืออาจจะซื้อเป็นปากกาที่มันรองรับหน้าจอ capacitive ก็คือเป็นปากกาหัวกลมๆนะครับมาใช้ ตัวนั้นน่ะก็จะเซ็นชื่อได้แหละ แต่ว่าในเรื่องของการวาดการอะไรมันคงกดน้ำหนักไม่ได้ นี่ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันสำหรับตัวปากกา S Pen ที่ Samsung ตัดทิ้งไปในตัว Galaxy Z Fold เจ็ด นะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้งานนะครับ พอสัดส่วนหน้าจอเป็นแบบนี้เป็นยังไงบ้าง เอาจอข้างนอกก่อนละกัน จอข้างนอกเนี่ยผมบอกเลยว่ามันใช้งานได้เหมือนกับมือถือปกติเลยนะครับ แล้วก็สเปคจอเนี่ยถือว่าทำออกมาดีด้วยนะ จอข้างนอกนะครับมีขนาดอยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ ก็ต้องดีทั้งในเรื่องของการแสดงผล ทั้งในเรื่องของตัวสีสัน ทั้งในเรื่องของความลื่นไหลนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ทั้งจอด้านนอกแล้วก็จอด้านในเลยนะครับ จอด้านในเองก็เป็น Dynamic AMOLED สอง เอ็กซ์ เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อัตรา refresh หน้าจอคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกันนะครับ สัดส่วนหน้าจอด้านนอกเนี่ยก็จะใช้งาน ปกติดีขึ้นนะครับ การใช้งานแอปต่างๆ หรือแม้แต่การเปิดเกมเล่นเนี่ยนะครับ สัดส่วนของตัวหน้าจอมันก็จะไม่ได้เพี้ยนมาก มันจะไม่ได้แบบเป็นยืดๆยาวๆแล้ว อันนี้ก็สามารถที่จะเอาจริงๆอ่ะตัวคอนเซ็ปต์มันเองนะครับ มันคือเหมือนเป็น Bar Type Plus นะครับ ก็คือเป็นเป็นเหมือนเราต้องมองว่า โฟร์ เนี่ยเป็นมือถือเรือธงรุ่นหนึ่งของ Samsung นะครับ ที่มาในรูปแบบของ Bar Type และ เหมือนคล้ายๆพวก เอส ยี่สิบห้า แต่ว่า Extra ด้วยการที่มันมีจอด้านในที่กางออกมา เพื่อได้ขนาดหน้าจอสูงถึง แปด นิ้วนะครับ เพียงพอที่จะทำ Multitask ต่างๆ ได้อย่างดีเยี่ยมนั่นเองนะครับ ส่วนจอด้านในขยายใหญ่ขึ้นนะครับ เป็นจอ แปด นิ้วแล้ว เรื่องของตัวรอยพับต่างๆ ดูน้อยลงอย่างชัดเจนเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้านะครับ แต่ก็จะสูญเสีย ความสามารถอย่างหนึ่งของเขาไปก็คือในเรื่องขององศาในการกางหน้าจอนะครับ แต่เดิมเนี่ยหน้าจอของพวก Galaxy Z Fold รุ่นก่อนๆนะครับ มันแทบจะกางได้ในทุกองศาเลย แต่ว่าพอเป็น Z Fold เจ็ด ด้วยความที่ต้องทำให้ จอมันบาง ตัวเครื่องมันบางนะครับ มันเลยไม่สามารถที่จะทำสลักยึดได้ในทุกๆองศาแล้ว มันก็จะมีองศาทำงานประมาณ เก้าสิบ องศาแบบนี้ทำได้แน่นอนนะครับ หรือว่าดันออกไปอีกสักหน่อยนึงสัก หนึ่งร้อยยี่สิบ องศายังคงได้อยู่ แต่ถ้ามากกว่านั้นเนี่ยมันก็จะไม่สามารถที่จะล็อกตัวจอได้แล้ว ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยมันสามารถทำได้ทุกองศา นี้ก็เป็นเรื่องนึงที่ มันถูกปรับทิ้งไป แลกมากับการที่ตัว panel จอข้างในเนี่ยมันดูเนียนขึ้นทุกคนเวลาลูบๆไปเนี่ยแทบไม่รู้สึกเลยนะครับว่ามันมีรอยต่อระหว่างจอพับนะครับ ส่วนเรื่องของการเปิดพวก Multitask ต่างๆ ยังคงทำได้ดีเยี่ยมเหมือนเดิมสำหรับตัว Samsung Galaxy Z Fold นะครับ โดยเฉพาะใน One ยู ไอ แปด เนี่ย ฟีเจอร์ในการเรียกพวก Multitask ต่างๆเนี่ยทำได้ยอดเยี่ยม แล้วก็เปิดได้สูงสุดอยู่ที่ สาม แอปนะครับ มันสามารถสวิตช์หน้าต่างไปได้ใน สาม แอป แล้วก็สามารถเปิดแอปซ้อนขึ้นมาได้อีกนะครับ เรียกว่าใครที่เป็นสาย Multitask เนี่ยนะครับ จุดเด่นที่สุดของโฟนในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ก็ยังคงทำได้ดีเยี่ยมอยู่เหมือนเดิมเลยครับ มาต่อกันที่ Galaxy เอ ไอ กันบ้างนะครับ นี่คือจุดเด่นอย่างที่สองในมุมของผม ก็คือพอเป็นมือถือจอพับเนี่ยแล้วมาพร้อมกับ Galaxy เอ ไอ เนี่ยมันเลยทำให้ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยมันดูกว้างมากขึ้นนะครับ เอาอย่างแรกเลยในเรื่องของการแต่งภาพต่างๆ หรือว่าการใช้ตัว Photo Assist เนี่ยนะครับพอเปิดบนจอที่มันเป็นจอพับเนี่ยสมมุติว่าเราพับหน้าจออยู่เราก็ใช้เป็น bar type เลยเนาะเราก็ถ่ายรูปมานะครับได้รูปมาหนึ่งรูป ทีนี้มันมี object ที่เราอยากจะลบทิ้ง หรือว่ามีบางอย่างที่เราอยากจะแต่งเพิ่มเติม หรือว่าเราอยากจะ gen ภาพเพิ่มเติมในในลักษณะของการแบบวาด object ลงไปนะครับถ้าเกิดว่าเป็นมือถือ bar type เนี่ยพื้นที่การทำงานมันน้อย เราไม่สามารถจะซูมเข้าไปแล้วก็วาดมันมันลำบากมากนะครับ แค่กางออกมาเนาะแล้วก็ใช้งานพวก เอ ไอ พวกนี้นะครับ ซึ่ง เอ ไอ feature ที่มีให้ใช้งานอยู่ก็ยังคงมีเหมือนเดิมนะครับ อาจจะเป็นการลบรูปภาพ การเติมรูปภาพนะครับ ตัว Sketch to Image อันนี้มีให้อยู่เหมือนเดิมเลยนะครับ รวมถึงตัว Now Brief Now Bar อันนี้ก็คงมีให้ใช้งานเหมือนเดิมนะครับ แม้ว่าจะเป็น One ยู ไอ เวอร์ชันแปด ก็ตาม กับอีกหนึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือตัว Gemini Live นะครับ Gemini Live เนี่ยมันจะเป็นการเรียก Gemini ขึ้นมา เราก็คุยโต้ตอบกันเป็นเหมือนลักษณะของแบบผู้ช่วยส่วนตัวหรือจะถามคำถามอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ แต่หนึ่งสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ ก็คือเรื่องของการที่เราสามารถที่จะเหมือนเปิดตาให้ตัว Gemini ได้แล้วนะครับ ผ่านตัวกล้องของเรานั่นเอง อย่างในกรณีที่สมมุติว่าเราอยากจะให้เขาช่วยเลือกชุดแต่งตัว เวลาที่เราจะออกไปนั่นไปนี่ เราอาจจะบอกได้ เปิดตัวแอป Gemini Live ขึ้นมา เปิดกล้องนะครับ ให้เขามองเห็นเรา จากนั้นเราก็คุยได้เลยว่าวันนี้จะไปสัมภาษณ์งานช่วยเลือกชุดให้หน่อยเลือกสีอะไร หรือในบางสถานการณ์ง่ายๆ เช่น เราซื้อเสื้อมาหนึ่งตัว เราไม่รู้ว่าเราจะต้องซักยังไง เสื้อตัวนี้อบได้หรือเปล่าเนี่ยเราสามารถที่จะเอากล้องเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปถ่ายที่ตัวสัญลักษณ์ของตัวอของตัวป้ายป้ายของเสื้อผ้าเนี่ย แล้วก็ถามเขาได้เลยว่าเสื้อตัวนี้อบได้ไหมก็จะสามารถบอกได้เลยนะครับ นี่ก็ถือว่าทำให้การใช้ชีวิตโดยรวมเนี่ยมันสะดวกขึ้นไปอีกหนึ่งระดับนะครับ จากที่มันทำได้ดีอยู่แล้วเนาะ ส่วนฟีเจอร์การแปลภาษาพวกนี้ทำได้ดีเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับ ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของตัว Galaxy เอ ไอ ปุ๊บเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวความแรงที่มันจะต้องควรไปด้วยกันได้เนาะสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด เนี่ยนะครับ มาพร้อมกับชิปอย่าง Snapdragon แปด Elite for Galaxy นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่ปรับจูนขึ้นมาสำหรับมือถือ Samsung โดยเฉพาะนะครับ คือ Samsung กับ Qualcomm เนี่ยทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็น for Galaxy เนี่ยอนุมานได้เลยนะครับว่าในเรื่องของความแรงจะมากกว่าปกตินะครับ มีสิทธิ์ในการปรับแต่งค่าตัว ซี พี ยู clock ให้มันเร็วขึ้นนะครับ ด้วยความที่เป็น แปด Elite เนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการใช้งานหายห่วงนะครับ เล่นเกมได้ทุกเกม รองรับการทำงานหนักๆได้สบายๆ เปิด Multitask หายห่วงเลยนะครับ ตัวนี้แรมเริ่มต้นเป็น สิบสองกิกะไบต์ด้วยนะครับ และยิ่งถ้าเกิดว่าใครซื้อตัวหนึ่งเทราไบต์จะได้เป็นแรม สิบหกกิกด้วย ก็ยิ่งใช้งานเหลือๆเลยสำหรับผมนะ ผมคิดว่าเรื่องของสเปค เรื่องของการใช้งานไม่น่าใช่ปัญหานะครับ ส่วนเรื่องของการระบายความร้อนถือว่าทำได้ดีนะ ในแง่ของการเป็นมือถือจอพับนะครับ ถัดมานะครับ เราจะมาคุยกันเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพกันบ้างนะครับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด เนี่ยนะครับ มีการปรับปรุงหลักๆเลยคือตัวกล้องหลักนะครับ กล้องหลักที่เขาชื่อว่ากล้อง Ultra เนี่ย ความละเอียดอยู่ที่ สองร้อย ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ Series โฟร์ เนี่ยใส่กล้องความละเอียดสูงมาให้นะครับ ตัวกล้อง สองร้อย ล้านของ Samsung เองจริงๆอ่ะมันก็ไม่ได้ถ่าย สองร้อย ล้านหรอก มันเป็นการทำ Pixel Binning นะครับ แต่ว่ามันจะได้การทำ Pixel Binning ที่เยอะ มันจะมีขนาดพิกเซลที่ใหญ่ขึ้นนะครับ โดยตัวกล้อง สองร้อย ล้านพิกเซลเนี่ยทำงานร่วมกับตัว Pro Visual Engine นะครับ ก็จะทำให้ภาพถ่ายเนี่ยโดยรวมนะ ผมรู้สึกว่า แสงและเงาเก็บรายละเอียดพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับ รวมถึงพวก skin tone ต่างๆ ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ มีโหมดให้ใช้งานก็ค่อนข้างครบครันในเรื่องของการใช้งานเนาะ ส่วนตัวกล้องซูมนะครับ กล้อง telephoto เนี่ยก็มีมาให้ใช้งานเช่นกันนะครับ telephoto เนี่ยถ้าเป็น optical zoom จะอยู่ที่ สาม เท่านะครับ แล้วก็สามารถทำ digital zoom ได้ไกลสุดอยู่ที่ สามสิบ เท่า อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องของการซูม สอง เท่า ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราใช้งานซูม สอง เท่ากันค่อนข้างเยอะอยู่แล้ว ก็จะเป็นลักษณะของ optical quality zoom นะครับ จะมีการทำ adaptive pixel ให้ด้วย เพราะฉะนั้นหายห่วงจริงระยะการทำงานนะครับ ตั้งแต่ ultra wide เลยไปจนถึงระยะ หนึ่ง เท่า สอง เท่า สาม เท่า จนถึง สิบ เท่า ผมคิดว่ามือถือรุ่นนี้เอาอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น digital zoom ผมแนะนำว่าไม่เกิน สิบห้า เท่ากำลังสวย สามสิบ เท่านี่อาจจะแบบอาจจะต้องเลือกเก็บ object บางอย่างแล้ว ถ้าเก็บอะไรที่มันเป็นสมมุติว่าไปเก็บที่มันเป็นใบหน้าคนอาจจะยังไม่คมชัด แต่ถ้าเก็บพวกตึกพวกอะไรต่างๆ อันนี้ถือว่าพอได้นะครับ ส่วนตัวกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ทั้งตัวกล้องหน้าที่อยู่ในจอข้างนอก แล้วก็ตัวกล้องหน้าที่อยู่ในจอข้างในเลยครับ ส่วนเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด เนี่ยสามารถถ่ายวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ แปด เค สามสิบ เฟรมนะครับ แล้วก็สามารถถ่าย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมได้เช่นเดียวกันนะครับ รวมถึงตัว Slow Motion เองนะครับ อันนี้สามารถถ่ายได้สูงสุดที่ สองร้อยสี่สิบ เฟรมสำหรับวิดีโอแบบ Full เอช ดี ครับ ส่วนในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด เนี่ยรองรับการเชื่อมต่อ ห้าจี นะครับ รองรับ สอง ซิมเลย แล้วก็รองรับ eSIM ด้วยนะ เรื่องของ Wi-Fi นะครับ ตัวนี้รองรับ Wi-Fi สูงสุดมาตรฐานอยู่ที่ Wi-Fi เจ็ด นะครับ แล้วก็พอร์ตชาร์จเป็นพอร์ต ยู เอส บี Type C แบบ สามจุดสอง Gen หนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็รองรับการถ่ายโอนข้อมูลที่มันรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ต่อจอได้ด้วย Bluetooth ตัวนี้เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสี่ แล้วก็รองรับชิป Ultra Wideband ด้วยนะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ของ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด เนี่ยมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก็อยู่ในเกณฑ์คล้ายๆของเดิมอาจจะยังไม่ได้ข้าม หรือว่าอาจจะไม่ได้สูงกว่าพวกแบรนด์ที่มาจากฝั่งทางจีน แต่ว่าจากการใช้งานมาผมคิดว่า หนึ่ง วันเนี่ยสบายๆอยู่นะ เพราะว่าตัวชิป Snapdragon แปด Elite for Galaxy เองก็มีการจัดการพลังงานที่ค่อนข้างดีนะครับ ผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่ในเรื่องของตัวระยะความอึดของแบตเตอรี่นะ แต่ว่าในเรื่องของการชาร์จไฟเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับ ว่ากันตามตรง เพราะว่า Z Fold เจ็ด เองนะ วันนี้ก็ยังรองรับการชาร์จเสียบสายสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์เท่านั้นเองนะครับ ก็อันนี้หวังว่าในรุ่นหน้าจะปรับให้มันเร็วมากขึ้นนะ เพราะว่าผมว่า ยี่สิบห้า วัตต์ในยุคนี้กับมือถือเรือธงระดับประมาณนี้ ผมคิดว่ามันอาจจะให้น้อยไปหน่อย อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดว่าเรามองว่าภาพรวมแบตมันใช้งานได้หมดวันอยู่แล้วนะครับ กลับไปถึงบ้านก่อนนอนเสียบสายชาร์จทิ้งไว้เนี่ยตื่นมาไงแบตเตอรี่ก็เต็มนะครับ แล้วก็ช่วงชาร์จตั้งแต่ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ช้าอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็เพียงพอสำหรับแบบวันที่ต้องการเร่งๆหรือบางทีลืมชาร์จเนี่ย เสียบสายชาร์จทิ้งไว้แล้วก็ไปอาบน้ำออกมาก็ยังพอมีแบตเตอรี่ได้อยู่นะครับ ภาพรวมนะครับสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด หลังจากที่ได้ลองใช้งานมานะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าก็มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะกับการที่ Samsung ทำให้ Fold เนี่ยมันบางลงนะครับ มันดูมีความเป็น Bar Type Plus มากขึ้น มันก็จะทำให้คนที่ลังเลว่าจะมาใช้มือถือจอพับดีไหมเนี่ยนะครับ อาจจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ต้องปรับตัวเยอะนี่นะมันไม่เหมือนเมื่อก่อนที่แบบว่าถ้าเกิดมาใช้มือถือจอพับของทาง Samsung เนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนลักษณะการใช้งานไปเลยต้องไปเน้นใช้งานจอข้างในมากกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ รอบนี้ก็คนที่ใช้ Bar Type มาไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยนะครับ แค่คุณได้ Extra เพิ่มเติมนะครับ ก็จะได้เรื่องของตัวหน้าจอด้านในที่แบบมันใช้งานได้ดีมากขึ้นนะมันมีพื้นที่การแสดงผลมากขึ้นนะครับ เล่นเกมก็เต็มตามากขึ้น หรือแม้แต่ดูคอนเทนต์ต่างๆ ดูวิดีโอเนี่ยมันได้จอที่ใหญ่กว่าอยู่แล้ว โดยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของการทำงานในลักษณะของตัว Multitask นะครับ เปิดสามแอปของ Samsung เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นตัวเลือกที่แบบดีที่สุดแล้วในบรรดามือถือจอพับที่ผมเคยจับมานะ ผมว่าเรื่องของ Multitask อันนี้ต้องยกให้เลยนะครับ ก็โดยรวมคิดว่าปรับปรุงมาดีแหละ แล้วก็เห็นความแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้านะครับ ใครใช้ โฟร์ หก อยู่กระโดดมาใช้ โฟร์ เจ็ด เนี่ยเห็นความแตกต่างแน่นอนนะครับ ชิปที่มันดีอยู่แล้ว ในเรื่องของตัวการจับถือที่มันดีขึ้น น้ำหนักตัวที่เบาขึ้นนะครับ ถือใช้งานได้สะดวกมากขึ้น กับอะไรบางอย่างที่มันถูกตัดทิ้งไป ก็อันนี้เป็นข้อสังเกตเหมือนกันอย่างตัว S Pen เอง แต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมไม่ได้ใช้ S Pen อยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับ และคนที่เคยใช้อาจจะต้องแบบคิดในเรื่องตรงนี้นิดนึงแล้วกันที่จะกระโดดมาใช้ Z Fold เจ็ด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่แบบใช้มือถือ บาร์ท้ายตัวท็อป Samsung อยู่แล้วใช้ เอส ยี่สิบห้า Ultra ใช้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra อยากจะลองมือถือจอพับเนี่ยผมคิดว่า Z Fold เจ็ด เป็นตัวที่น่าลองนะครับ มันไม่ต้องปรับตัวเยอะจริงๆที่ได้บอกไปเรื่องของตัวกล้องดีขึ้นด้วยนะครับ กล้องสองล้านพิกเซลก็ถ่ายได้ค่อนข้างโอเคแล้ว เรื่องของการซูมผมว่าระยะ สิบ เท่าตรงนี้ก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ โดยรวมถือว่ามาดีแล้วกันสำหรับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด นะครับ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ ตอนนี้ก็มีโปรสั่งซื้อล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็แนะนำว่าซื้อช่วงนี้ก็น่าจะคุ้มที่สุดเนาะ เพราะว่าจะมีทั้งโปรอัพสเปค อัพความจุขึ้นมารวมถึงโปร trade-in ช่วงนี้ค่อนข้างโหดๆเลยนะครับ ส่วนเรื่องของตัวราคานะครับ Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด เนี่ยว่ากันตามตรงราคาสูงขึ้นจากรุ่นก่อนหน้านะครับ ก็คือถ้าเป็น แรม สิบสอง ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เนี่ย ราคามันขึ้นมาเป็น หกหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทแล้วนะครับ ถือว่าราคาสูงขึ้นเลย แล้วก็ถ้าเป็นความจุ สิบสอง ห้าหนึ่งสอง ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นความจุ หนึ่ง เทราไบต์ แรม สิบหก กิกนะครับ ตัวนั้นก็จะราคาอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สีที่วางจำหน่ายมีทั้งหมด สาม สีที่วางจำหน่ายหน้าร้านก็คือสี Blue Shadow สี Silver Shadow ที่เรามารีวิวนะครับ สีมันจะ feel คล้ายๆแบบไทเทเนียมไทเทเนียมหน่อยเนาะ แล้วก็จะมีสีตัว Jet Black นะครับ ส่วนสีพิเศษจะเป็นสีมิ้นท์นะครับ ก็จะออกเป็นเขียวพาสเทลหน่อยๆ อันนี้ซื้อที่เฉพาะ samsung dot com เท่านั้นนะครับ ใครสนใจก็ไปลองหาซื้อกันได้นะครับสำหรับตัว Samsung Galaxy Z Fold เจ็ด แต่ว่าถ้าถามผมนะ ใครใช้บาร์ไทอยู่แล้ว อยากจะลองจริง แนะนำว่าไปลองจับลองเล่นหน้าช็อปก่อนแล้วค่อยสั่งซื้อนะครับ ประมาณนี้สำหรับรีวิวมือถือจอพับตัวท็อปสุดของ Samsung อย่าง Galaxy Z Fold เจ็ด นะครับ เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วย ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ